ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับกำลังจะเตรียมตัวบินไปที่จังหวัดอุดรธานี แล้วก็ต่อรถไปที่หนองคายอีกทีหนึ่งภารกิจวันนี้จะไปตามหา ญาติญาติให้กับแม่เทพและก็พี่นกกี้นะครับ เพื่อเอามาตรวจ DNA แล้วก็ทำบัตรประชาชนให้กับแม่เทพเนาะ จากที่กางข้อมูลเมื่อวานแล้วเนี่ย คือมันต้องมีข้อมูลบางคนที่เราจะต้องไปเจาะถึงที่หนองคายนะครับ
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินบางกอกแอร์เวย์และสายการบิน
เพราะฉะนั้นต้องไปลุ้นกันว่าปลายทางจะมีข้อมูลหรือเบาะแสใครให้เรา
เฟนแอร์เที่ยวบินที่ DG
ไปตามได้อีกบ้าง เพื่อจะนำคนคนนั้นเนี่ยเป็นความหวังที่จะมาตรวจ DNA ให้กับแม่เทพเพื่อที่จะได้บัตรประชาชนและนำบัตรประชาชนเนี่ยเข้าถึงสิทธิสวัสดิการการรักษา
123 และเที่ยวบินที่ AY 6923 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปสมุยขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก B8 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก B8 ด่วน
โรคมะเร็งจากทางภาครัฐนะครับ ถ้าไปหนองคายแล้วจะเจออะไรต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ วันนี้ติดตามไลฟ์สดกันด้วยนะตลอดทั้งวันเลยเดี๋ยวเราจะตามหาเจออะไรเดี๋ยวรายงานให้ทราบสดๆพร้อมกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบิน EVA Airways เที่ยวบินที่ DR